เทศบาลนครตรังลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 วันที่ 3 เมษายน 2566 ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 สำนักงานเทศบาลนครตรัง ดร.สัญญาศรีวิเชียรนายกเทศมนตรีนครตรังพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลนครตรังสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังหัวหน้าส่วนการงานพนักงานเทศบาลและพนักงานจ้างร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 โดยในพิธีดร.สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรังเป็นประธานเปิดกรวยราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมกล่าวคำกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ